ขอแนะนำครับนักชก ฝ่ายแดงครับ นำสุขบุญลานนามวยไทย น้ำเงินครับฤทธิชัย นพิทักษ์ชัย กรรมการเชิดชัยชานนท์ศรีชรัตน์ครับ ชมเลยนะครับ บุญลานนามวยไทยนี่ค่ายมวยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นี่นะครับมี น้องๆนักมวยตอนนี้กำลังสร้างชื่อเสียง มากมายด้วยกันนะครับหลายคน ทั้งเจริญเงินเจริญสุข นะครับ
คู่นี้ชกในพิกัด รุ่นแบนตัมเวทนะครับ110ขอโทษครับชกในพิกัดจูเนียร์แบนตัมเวทครับ115 ปอนด์กำหนด6 ยกนะครับ ฝ่ายแดงกางเกงน้ำเงินนะครับ นั่นคือ นำสุขบุญลานนามวยไทยครับ เจอกับฤทธิชัย ม.พิทักษ์ชัย กางเกงเหลืองนะครับ อยู่มุมน้ำเงิน เป็นมวย ที่กำลังจะไต่เต้าขึ้นมานะครับเป็นโครงการ กำปั้นล่าฝันของ kiatkreerin โปรโมชั่น กำหนด6 ยกครับ115 ปอนด์ ขวาสวยครับฤทธิชัย โอ้นำสุขมีขวาตามด้วยซ้ายครับมาเข้าจังหวะคางพอดีครับเล่นเอา ฤทธิชัยส่วนเซไปเหมือนกันครับ ทำโอ้โหขวาก็ที่หน้าที่ศีรษะของฤทธิชัยครับ นำสุขนี่ ไฟที่แล้ว ชกได้ดีนะครับเสมอกับฟ้าคำรามมาครับ ฤทธิชัยฟื้นแล้วนะครับยับซ้ายยับซ้ายมา นำสุขซ้ายตามด้วยขวา โดนปลายหมัดครับ นำสุขบุญลานนามวยไทยนี่ฉายานักชกจอมพลังนะครับอายุ 18 ปี ชกมา 5 ครั้งชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ครับมาจากอมก๋อยเชียงใหม่นะครับ ส่วนฤทธิชัยนพิทักษ์ชัยอายุ 29 ปีครับ เป็น นักชกที่ผ่านการชกมวยไทยมา หลายไฟนะครับ นำสุขไฟล่าสุดเสมอกับฟ้าคำราม GPP เรือใบไข่มุกมาเมื่อ 10 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ยกแรกกำลังจะหมดครับ หมดยกที่ 1 ยกที่ 2 ครับ นำสุขบุญลานนามวยไทยกับฤทธิชัยนพิทักษ์ชัย ฤทธิชัยยังไหวครับฤทธิชัยโต้มาทิ้งขวามาเฉียดไป นำสุข โอ้โหฮุกซ้ายเข้าที่ลำตัวของนำสุขได้เหมือนกันครับฤทธิชัย เหวี่ยงซ้ายมาไม่โดน ฤทธิชัยยับซ้าย ดักด้วยขวาครับนำสุขยังเฉย ฤทธิชัยยิงขวามา นำสุขซ้ายตามด้วยขวาไม่โดนครับ ฤทธิชัยยาวกว่านะครับช่วงชกยาวกว่า พยายามยับซ้ายไว้ นำสุขก็ยังไม่เร่งนะครับยังไม่เร่ง ทั้งคู่นี่ก็เป็น นักชกจาก เมืองเหนือด้วยกันทั้งคู่ครับ นำสุขเดินเข้าไป ขวาซ้ายลำตัว ซ้ายเข้าที่หน้า มาฤทธิชัยมา ฤทธิชัยไม่กลัวครับ ฮุกซ้าย เจอขวาของฤทธิชัยไปครับ นำสุข นำชัยเต้นออกมาครับ ครับ เอาไงกันดีครับคิดกันอยู่ครับว่าจะเอาลูกอะไรดีมาสู้กันนะครับ นำชัยยิงขวามาไม่โดน โอ้โหสามารถติดครับของนำสุขสวยครับ ขวาตามด้วยซ้ายของนำสุขสวยครับฤทธิชัยพยายามจะเข้ามาเอาคืนครับแต่ยังเอาคืนไม่ได้ นำสุขก็พยายาม จะชกให้ได้ครับหมดยกที่2ครับ
โอ้ย หมัดขวาแน่นทีเดียวครับนำสุข นักชกจากชนเผ่านะครับค่ายบุญลานามวยไทยนะครับ ตอนนี้ส่วนหนึ่งครับเจริญเงินเจริญสุขก็ไป ฟิตซ้อมเพิ่มเติมอยู่ที่ประเทศจีนอยู่นะครับ สองดาวดังครับ ลูกนี้สวยครับ โอ้ยฮุกซ้ายเอาโดนคืนเหมือนกัน
ครับกรรมการเตือนนะครับสั่งเบรกต้องหยุดนะครับสั่งเบรกต้องหยุด มาชกกันใหม่กลางเวทีครับ สวยครับอัปคัตนำสุข ฤทธิชัยขวาตามด้วยซ้าย นำสุขทิ้งขวาเอาแล้วครับ ขวาซ้ายโยนขวาหงายไปเหมือนกัน เอาละครับคนละหมัด สุขแย็บซ้ายไว้แย็บซ้ายอีก ขวาเขาโดนเขาที่ปลายหมัดครับเข้าที่หน้าของนำฤทธิชัย เอาละครับปลายยกที่3ครับแลกกันคนละหมัด2หมัดเอาละครับแยกกันซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โหฤทธิชัยต้องกอดครับหมดยกที่3นักชกจอมพลังนำสุขบุญลานามวยไทยครับ กางเกงน้ำเงินนะครับ ฤทธิชัยนพิทักษ์ชัย กางเกงสีเหลืองเอาละครับนำสุข เน้นแล้วครับตอนนี้ลุยเข้าไปครับเน้นอย่างเดียวแล้วครับยิงซ้ายขวาซ้ายขวา ไม่ต้องใช้ชั้นเชิงอะไรแล้วครับเดินเข้าใส่ ฤทธิชัยต้องกอดไว้ครับ ยังสู้นะครับฤทธิชัย ยัง ครับ นำสุข ฤทธิชัยยับซ้ายไว้ เอาครับเอาแลกกันคนละหมัด เอาละครับ เอาประคัดขวาของนำสุขสวย ขวาก็ที่ลำตัวอีก ฤทธิชัยยิงขวามา โอ้ลำตัวสวยครับเอาฤทธิชัยก็โต้ด้วยลำตัวเหมือนกันครับหมัดขวาเข้าลำตัวนำสุขนำสุข ออกมาเต้นกันใหม่ฤทธิชัยยับซ้ายยับซ้ายยาวๆมา นำสุข ยิงหมัด 1-2 สวยครับนำสุข ฤทธิชัย ยิงซ้ายมาวืด โอ้ยขวาซ้ายโดนครับฤทธิชัยโดนฤทธิชัย กันหมวกตั้งหมวกกันน็อกมาแล้วพยายามกอดไว้ยิงขวามาไม่ถึง นำสุขยับซ้าย ทิ้งขวามาฤทธิชัยโต้มายังอยู่กลางเวทีครับ โอ้ยโดนครับแบบนี้ นับถึง8ครับฤทธิชัยออกมาสู้ต่อครับใจยังสู้อยู่ครับ นำสุขยิงซ้ายขวา ฤทธิชัยพยายามจะดันมาโดนขวาของนำสุขอีก พยายามจะดันออกไปยับซ้ายไว้ มากำลังจะเหวี่ยงยิงซ้ายขวาซ้ายคล่อมไปอีก ฤทธิชัยจะพยายามจะเอาคืนแล้วครับพยายามเดินเข้ามาโอ้โหเจอขวาของนำสุขขวา เป้าฤทธิชัยก็ยิงซ้ายขวาโต้เหมือนกัน หมดยกที่4 ยกที่5ครับเริ่มแล้วครับพี่เลี้ยงลงนะครับพี่เลี้ยง ยกที่5 115 ปอนด์กำปั้นล่าฝันกำหนด6ยกครับ ครับนำสุขพยายามจะออกหมัดเน้นๆครับขวา ฤทธิชัยดันมาลื่นครับลื่นครับต้องระวังครับ ยกที่ 5 นะครับกำหนด 6 ยก 115 ปอนด์จูเนียร์แบนตัมเวทกำปั้นล่าฝัน นำสุข ขวาขวาซ้ายขวาโอ้โหขวาซ้ายขวาขวาซ้ายโอ้โหเป็นชุดครับเป็นชุด ขวาอีกทีนึง มาฤทธิชัย ยัง ทนได้ครับ ขวาซ้ายขวาโอนไปเอ็นมาแต่ยังสู้ครับ นำสุขก็ยิงเอาครับ ฤทธิชัย กัดฟันสุดโอ้ยไม่ไหวครับ กรรมการ เชิดชัยชานนท์ศรีชรัตน์โบกมือยุติการชกครับ เป็นอันว่า นำสุขบุญลานนามวยไทยชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่ 5 ครับ